สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Good Talk Good Tea พลังงานดีๆ มีให้คุณทุกเช้ากับเต้ยบราโวนะคะ ในวันนี้นะคะ โอ้โห เป็นประเด็นจากที่หลายๆคนนะคะ เข้ามาปรึกษาเต้ยนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลของปีใหม่ เป็นฤดูกาลของ New Year ใช่ไหมคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็มีการตั้งเป้าหมายนะคะ ตั้งเป้าหมายแล้วก็มีความฝันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีความฝันที่แบบเฮ้ยฉันจะสร้างอะไรขึ้น มีอะไรที่จะเป็นเป้าหมายที่จะต้องเกิดขึ้นภายในปีนี้ปีหน้าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ และหลายๆคนนะคะก็จะถูกนะ อาจจะเป็นเพื่อนๆ คนใกล้ชิดคนในครอบครัวนะคะ มารู้สึกว่าเฮ้ย มันโอเคเหรอ เป้าหมายนี้มันใหญ่ไปไหมนะ จะทำได้เหรอ อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เอาง่ายๆเลยค่ะ คือมาจากความเป็นห่วงของทุกๆคนนั่นแหละนะคะ ซึ่งทีนี้ได้มองเห็นเลยนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยกว่าที่จะตัดสินใจว่าเฮ้ย เป้าหมายของฉันเนี่ยเป็นเรื่องนี้นะ ความฝันของฉันต้องการให้สิ่งนี้เกิดขึ้นนะ เฮ้ย ฉันจะทำสิ่งนี้นะ ตลอดทั้งปี ฉันจะเรียนรู้เรื่องนี้นะ คือคุณอะคิดมาดีแล้ว และคุณก็คิดมาเยอะด้วย จริงไหมคะ ก่อนที่คุณจะปักหมุดว่า เฮ้ย ฉันจะเอาสิ่งนี้นะ ฉันจะทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นนะ และฉันจะมีแบบนี้นะ ความฝันของฉันคือเรื่องนี้นะ มันไม่ใช่คุณแวบขึ้นมา คุณคิดมานานแล้ว คุณคิดมาดีแล้ว คุณวิเคราะห์มาดีแล้ว คุณคิดมาเยอะแล้ว ถูกต้องไหมคะ ในเมื่อเราคิดมาเยอะแล้วอะค่ะ ทำไมเราจะต้องให้คนที่คิดน้อยอะมาโน้มน้าวเราว่าความฝันหรือเป้าหมายของเรามันใหญ่เกินไป ถูกต้องไหมคะ เฮ้ย นี่คิดมาดีแล้วนะคะ แล้วคนที่คิดน้อยอะ คือไม่มีสิทธิ์เลยนะคะ ที่จะต้องมาโน้มน้าวเราว่า เฮ้ย เอาแค่นี้ก็พอมั้ง ทำแค่นี้ก็ได้มั้ง อยู่แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง เฮ้ย แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย ทุกคนนะคะ เต้ยบอกเลยว่าคลิปนี้คุณต้องเอาไปพิจารณานะคะ เต้ยแบบเป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันอะที่เคยมีเป้าหมายความฝันแบบเนี้ยนะ ที่เต้ยเป็นแบบเนี้ย ที่เต้ยบอก เฮ้ย ฉันจะมีแบบรวยเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านอย่างเงี้ย เชื่อไหมคะ เต้ยโดนคนที่คิดน้อยมาโน้มน้าวเราอะ ในวันที่เต้ยอะตั้งเป้าหมาย สองร้อยล้าน เต้ยบอกว่าเนี่ย สิ้นปีเนี้ยเต้ยจะทำสองร้อยล้านนะ แล้วเราก็ไปเล่าให้ญาติฟังนะคะ ลูกพี่ลูกน้องฟัง แล้วก็จะมีบางคนนะคะ ที่เขาเป็นคนคิดน้อย นึกออกไหม ก็มาโน้มน้าวเรา จะมีไปทำไม สองร้อยล้าน อุ้ย ทำได้แบบ สิบล้านเนี่ย ก็ดีแค่ไหนแล้ว ปัจจุบันเนี่ยแบบใครจะมาทำอย่างนี้ได้ แค่นี้ก็พอแล้ว สิบล้าน อยู่ได้สบายๆแล้วจนตาย เต้ยก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ สิบล้านเนี่ยนะ อยู่ได้สบายๆ คือแค่เราซื้อบ้านยังไม่พอเลย นะคะ ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมซื้อบ้านยังไม่พอเลยนะคะ เพราะว่าบ้านนี้สร้างไปแบบเป็น ยี่สิบ นะ ยี่สิบ บวกๆด้วยซ้ำนะ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมพูดแบบนี้วะ แล้วคือมันไม่ได้รู้สึกดีหรือว่าทำให้เราแบบ อืม ฟังแล้วแบบมัน มันโอเคอะ เก็ตปะ แล้วเราก็ไม่น่าเลยว่ะ ไม่น่าเล่าให้ฟังเลย ไปนี้จะไม่พูดความฝันให้ใครฟังแล้ว จะไม่เล่าให้ฟังแล้วว่าเราต้องการจะสร้างอะไรให้เกิดขึ้นในปีนี้ จะไม่ประกาศเป้าหมายแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ทีเนี้ยอยากจะบอกทุกคนค่ะ การที่เราอะประกาศเป้าหมายอะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าในหนังสือนะคะ ไขความลับสมองเงินล้านนะคะ ก็บอกกับเรื่องนี้เอาไว้เหมือนกัน ถ้าหากว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะให้เป้าหมายของคุณนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็มีพลังงานที่ทำให้คุณไปถึงตรงจุดนั้นได้อย่างรวดเร็ว คือคุณต้องประกาศเป้าหมายของคุณใช่ไหมคะ แล้วเต้ยก็ทำตามหนังสือเลยค่ะ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นอะเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยพอเราประกาศเป้าหมายแล้วอะเราเจอคนที่แบบมาสกัดดาวเราอะนึกออกไหมสกัดแบบสกัดความคิดเราสกัดความฝันเรา แล้วก็คิดว่าใหญ่เกินไปทำไม่ได้หรอกทำแค่นี้ก็พอจะทำไปทำไมอย่างเงี้ยใช่ไหมคะซึ่งทีนี้อะวันนี้จะบอกกับทุกคนให้รู้ไว้เลยค่ะว่าความฝันหรือเป้าหมายของเราอะค่ะทุกคนต้องประกาศและการที่คุณบอกและประกาศไปอะต้องบอกคนที่ใช่ต้องบอกให้ถูกคนต้องคุยให้ถูกที่นะคะเพราะถ้าหากว่าคุณคุยผิดที่คุยผิดคนคุยผิดสังคมคุณก็จะโดนคนคิดน้อยมาโน้มน้าวว่าเฮ้ยใหญ่เกินไปทำแค่นี้ก็พอแต่ถ้าคุณอยู่ถูกที่ถูกจุดประกาศถูกที่ถูกจุดนะคะโหบอกเลยว่าคนที่เขาฟังคุณอะเขาจะ support คุณจากในหนังสือไขความลับสมองเงินล้านนะคะก็บอกเอาไว้เลยว่าเนี่ยให้คุณอะไปประกาศนะคะอาจจะบอกกับเพื่อนเนาะคุณเฮ้ยฉันจะพูดแบบนี้นะและให้เธอตอบกลับมาว่าคุณทำได้มันทำได้สุดยอดยอดเยี่ยมคุณทำได้พูดแค่เนี้ยทันปะคือสมมติว่าหากคุณมีแฟนอะคือคุณไม่ต้องไปคิดว่าเขาจะคิดอะไรละแค่คุณบอกเขาว่าเฮ้ยช่วยทำเวิร์กช็อปนี้หน่อยสิ่งที่คุณจะต้องพูดมีแค่คำนี้นะคุณเขียนโน้ตให้เขาเลยเฮ้ยพูดแค่นี้พอนะไม่ต้องพูดอย่างอื่นนะฉันจะประกาศเป้าหมายและความฝันของฉันแล้วคุณก็เขียนไปเลยว่าสุดยอดเลยว่ะคุณทำได้สุดยอดเลยเธอทำได้สุดยอดเลยที่รักเธอทำได้อะไรอย่างเงี้ยสุดยอดเลยมึงทำได้ให้เพื่อนนะคือให้เขียนโน้ตให้เลยเฮ้ยมึงพูดบทนี้เท่านั้นพูดบทนี้เท่านั้นห้ามพูดอย่างอื่นนะคุณเขียนบทให้เลยแล้วคุณก็ประกาศเลยค่ะแล้วก็ให้เขาพูดกลับมาแค่บทที่คุณต้องการให้พูดคุณต้องประกาศว่าเนี่ยคือเป้าหมายของฉันจงรับรู้และฟังว่านี่คือสิ่งที่ฉันปักหมุดเอาไว้แล้วว่าสิ้นปีนี้เกิดขึ้นแน่นอนคุณก็พูดไปปึ้งแล้วคนตรงหน้าก็พูดกลับมาว่ายอดเยี่ยมเลยเธอทำได้เฮ้ยยอดเยี่ยมเลยคุณทำได้เฮ้ยยอดเยี่ยมว่ะพี่ทำได้ว่ะเฮ้ยโคตรเจ๋งเลยน้องทำได้เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะทำได้ตอบแค่นี้พอห้ามพูดอย่างอื่นห้ามมีบทอื่นเด็ดขาดโอเคไหมคะดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าตอนนี้คุณมีเป้าหมายคุณมีความฝันของคุณเรียบร้อยแล้วคุณเขียนเอาไว้แล้วนะคุณต้องประกาศนะคะแล้วเต้ยแนะนำว่าให้คุณทำแบบนี้นะคะต้องประกาศกับคนตรงหน้าของคุณนะคะคุณพูดไปเลยว่าเฮ้ยปีเนี้ยเป็นปีแห่งความมั่งคั่งนะและเป้าหมายของฉันคือเรื่องนี้นะเป้าหมายของฉันทำแบบนี้นะให้คุณรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่คุณกำลังจะพูดนะให้คุณแบบเพราะว่าเวลาที่เราจะประกาศทำไมถึงต้องทำรู้ไหมเวลาที่เรากำลังจะพูดให้ใครได้ยินกำลังจะบอกกับคนตรงหน้าอะดรีนาลีนของเราอ่ะมันจะ หลั่งนะคะ มันจะหลั่งแล้วมันก็จะแบบอยู่ใน vibration ที่เป็น vibration ของความตื่นเต้นของความแบบดึงสิ่งนั้นมาเพื่อให้แบบคุณรู้สึกณปัจจุบันเลยอะ แล้วคุณต้องพูดมัน แล้วคนตรงหน้าคือต้องพูด support คุณเท่านั้นนะ ถ้าหากว่าคุณอะไปพูดไปเรื่อยอะ บางทีคนตรงหน้าอาจจะไม่ได้พูด support คุณ ดังนั้นอะการที่คุณจะประกาศเป้าหมายหรือพูดว่าคุณกำลังทำอะไร คุณต้องรู้ว่าคนตรงหน้าเนี่ยพร้อม support แต่ถ้าคุณแบบไม่ไม่ชัวร์ว่าคนตรงหน้าจะพูดมาเพื่อแบบ support เราหรือเปล่า คุณเขียนบทให้เลย แล้วคุณจะพูดแบบเนี้ย เราให้เขาพูดกลับมาแค่นั้นพอ หลังจากนั้นบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องมาคุยกันเรื่องนี้แล้วนะ ฉันต้องการแค่นี้ โอเคไหมคะ นี่เป็นสิ่งที่ให้พวกเราเนี่ยทำทันที ทำได้เลย ถ้าใครมีโอกาสได้เจอเต้ยนะ มาบอกกับเต้ยได้เลยค่ะ หรือว่าใครมาแคมป์เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ บอกเลยค่ะ อะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่คุณปักหมุดตั้งเป้าเอาไว้ว่าปีนี้เป็นปีที่มั่งคั่งอย่างมั่นคงของคุณนะคะ แล้วคุณได้ประกาศในแคมป์หรือว่าได้พูดกับเต้ยก็แล้วแต่นะ บอกเลยว่าทุกคนที่อยู่ตรงหน้าของคุณเนี่ยจะช่วยส่งเสริมและ support คุณไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วแบบติดจรวดเลยค่ะ ถ้าวันนี้ใครยังไม่ได้อยู่ในคอร์ส Infinite Wealth มั่งคั่งอย่างมั่นคง ที่เราจะเรียนกันตลอดทั้งปีนะคะ ตลอดทั้งปีนะ ตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะ จนถึงเดือนธันวาคมในปีนี้นะคะ ติดต่อแอดมินด่วนเลยนะคะ บอกเลยว่ามันต้องปีนี้ค่ะ ที่คุณจะต้องมั่งคั่งได้แล้ว และที่สำคัญไม่ใช่มั่งคั่งแค่เดือนสองเดือนค่ะ แต่ว่ามันต้องมั่นคงอย่างยั่งยืนด้วยนะคะ ตัดสินใจ เอาปีนี้ค่ะ อย่ารอปีหน้า แล้วพบกันนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ